สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ติดตามชมซีรีส์จีน costume โบราณค่ะ สตรีเช่นข้าหาได้ยากยิ่งอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ เรื่องนี้สนุกดีแล้วก็มีแค่ สามสิบ ตอนเองเพื่อนๆค่ะ ใกล้จะจบแล้วนะคะ เอาง่ายๆเพราะตอนนี้ก็ผ่านไปแบบ สิบ ตอนเรียบร้อยไปแล้วแป๊บเดียวนะคะ ประมาณแค่ week เดียวเท่านั้นเอง แล้วหลังจากนี้เขาก็เลยชะลอนิดนึง ให้เหลือแบบ on air วันละหนึ่งตอนไปก่อนนะคะ <laughs> จุดนี้ไม่ดีนะคะ เพราะว่าจุดนี้คือด้วยความที่ซีรีส์มันสนุกมากก็อยากจะดูอย่างน้อยเนี่ยสักสองตอนต่อวันนะคะ แต่ว่าได้ดูเพียงแค่ตอนเดียวก็ไม่ค่อยเต็มอิ่มเท่าไหร่อ่ะเราก็บ่นไปนิดนึงนะคะ ในจุดที่เราก็เป็นผู้บริโภคใช่ไหม <laughs> เอาละค่ะสำหรับใน episode นี้เรามาดูกันดีกว่าว่าจุดจบของจวงอี้ซานนั้นเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวหวานเล่าให้ฟังทั้งสองเวอร์ชันเลยคือเวอร์ชันนวนิยายต้นฉบับแล้วก็ในเวอร์ชันของละคร ในเวอร์ชันของละครได้มาจากบนเหวยป๋อนะคะ คือเขามีการปล่อยตัวอย่างเป็นแบบพวกมิวสิกวิดีโอพวกอะไรอย่างเงี้ยของตัวละครแต่ละตัวออกมาแล้วเช่นเดียวกันนะคะ ก็สามารถที่จะคาดเดาได้แหละเพื่อนๆว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ในเวอร์ชันละครก่อนละกันนะคะ กลายเป็นว่าจวงอี้ซานนั้นจะได้แต่งงานนะคะกับเชื้อพระวงศ์นะคะ ซึ่งเหมือนกับเป็นองค์ชายองค์หนึ่งอะไรประมาณเนี้ยตามหรือไม่ก็ต้องเป็นญาติสนิทในเชื้อพระวงศ์เลยนะคะ เพราะว่าที่ดูคือตระกูลจวงไม่กล้าหือเลย แล้วก็เหมือนแบบอยากไม่อยากให้แต่งด้วย เพราะว่าองค์ชายองค์นี้นี่มีเหมือนกับข่าวลือมากมายเลยนะคะ ว่าเป็นเห็นผู้หญิงเป็นของเล่นอะไรแบบนี้ ซึ่งก็จริงๆในที่สุดแล้วนะคะ ก็คงจะด้วยแรงสนับสนุนจากนางเอกของพวกเราเรียกว่านางเอกนะ <laughs> นางเอกนะคะ บทร้ายมากค่ะ ก็คงจะผลักดันแล้วก็เอาจนได้ให้จวงอี้ซานนั้นได้แต่งเข้าไปกับเนี่ยคนที่เป็นเชื้อพระวงศ์เนี่ยแหละนะคะ เข้าไปแล้วก็กลายเป็นว่าถูกทรมานนะคะ เป็นของเล่นของของคนที่เป็นเรียกได้ว่าสามีอะไรเงี้ย ก็จนตายไปนั่นเอง แต่ทีนี้ถึงแม้ว่าจะโดนทรมาน จะโดนทำอะไร โดนตบ โดนตี แต่ถามว่าตระกูลจวงเนี้ยช่วยได้ไหม ช่วยไม่ได้หรอก เพราะว่ามันเป็นเรื่องในบ้านไง แล้วก็สมัยก่อนเนาะ ลูกสาวที่แต่งออกไปแล้วเนี่ย ก็เหมือนกับแบบต้องเอ่อเป็นคนของตระกูลสามีนั่นเองนะคะ ดังนั้นอย่างพ่ออย่างจวงซื่อหยางนะคะ แล้วก็แม่ที่เป็นแค่อนุเนี่ย อย่างอนุโจเนี่ย ก็ไม่สามารถจะไปทำอะไรตระกูลใหญ่อย่างตระกูลเชื้อพระวงศ์ได้หรอกนะคะในเวอร์ชันนี้นะคะ เวอร์ชันละครนั้นทำให้บทของอีซานนะคะ จวงอีซานนะคะ เป็นบทที่แบบหลงไหลหลงรักตัวของพี่เขยฟู่อินซีมาตั้งแต่เด็กเลย แล้วก็มีความอยากที่จะแต่งงานกับพี่เขยคนนี้เป็นอย่างมากนะคะ แต่จริงๆแล้วในนิยายไม่ใช่นะคะ ในนิยายนั้นนางรัก รักผู้ชายตระกูลเว่ยค่ะซึ่งเป็นญาตินะคะขององค์ชายองค์หนึ่งเออแล้วก็สนับสนุนองค์ชายองค์หนึ่งที่จะให้ขึ้นครองราชย์นะคะแทนองค์จักรพรรดิองค์ปัจจุบันองค์จักรพรรดิองค์ปัจจุบันในนิยายคือพี่ชายของพระเอกเฉียนชิงอ๋องนะคะก็คือพระเอกของเราเป็นอ๋องแต่ว่าชื่อฟู่อินซีเช่นเดียวกัน <laughs> ก็ในเวอร์ชันละครก็จะอืมนั่นแหละเนาะในเวอร์ชันละครก็จะเริ่มต้นด้วยการเปิดตัวว่าฟู่อินซีนั้นนะคะมีเรือนมีจวนตระกูลฟู่อยู่ด้านนอกด้วยแต่ทีนี้พอในตอนที่ประมาณตอนที่สิบหรือว่าสิบเอ็ดเนี่ยเพื่อนๆก็จะมีการพูดถึงว่าตัวตนของเขานั้นเป็นเด็กที่ถูกตระกูลฟู่นะคะเก็บมาเลี้ยงอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะกลับไปให้เอ่อเดี๋ยวเข้าไปอยู่ในราชวงศ์เหมือนเดิมแล้วก็มันก็จะได้เข้ากันไงเพราะว่าอาการที่เขาแบบกระอักเลือดอะไรออกมาบ่อยๆนั่นก็คือการที่เขาโดนไทเฮาวางยาพิษอะไรเงี้ยแล้วก็เอาตัวมาไว้ข้างนอกเนาะแล้วก็เดินเรื่องต่อได้ก็ตระกูลฟูนั้นเก็บมาเลี้ยงอ่ะมันก็ต่อเนื่องได้เช่นเดียวกันนะคะทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าจะเอาเขากลับเข้าไปได้อย่างไรในในราชวังในวังหลวงแล้วก็จะยังไงอ่ะคือจะใช้เขาเรียกว่ามีหยกมีอะไรไหมที่แสดงตัวตนของความเป็นองค์ชายอะไรเงี้ยนะคะจะได้กลับเข้าไปในเชื้อพระวงศ์กลับเข้าไปในวังหลวงเหมือนเดิมอีกอะไรแบบนี้ค่ะมันก็จะต่างกันนะคะคือในนิยายเนี่ยนางเอกของเราตายในวันแต่งงานค่ะเพราะว่าตายกับคนแซ่เว่ยนี่แหละซึ่งโอ้ยนางเอกของเรารู้สึกชอบมากเลยนะคะคุณชายเว่ยผู้มีความอ่อนน้อมอ่อนหวานปากหวานโคตรๆเลยค่ะนางเอกของเราเชื่อว่าไอ้เจ้าเว่ยเนี่ยคุณชายเว่ยเนี่ยรักนางจริงแต่ทีนี้นะคะในวันที่เข้าหอเนี่ยก็โดนเออแบบโดนฆ่าเลยคือมาแล้วก็มาพร้อมกับยายอี้ซานนะคะอี้ซานแต่งตัวด้วยชุดเจ้าสาวคือวันนี้มาแต่งงานนะคะทั้งๆที่อ้าวมันก็งานมันงานของนางเอกอะแต่ว่ากลายเป็นว่ายายอี้ซานแต่งชุดเจ้าสาวมาด้วยอีกคนหนึ่งนะคะจากนั้นก็ฆ่าเจ้าสาวตัวจริงคือฆ่านางเอกของเราโดยที่ก่อนตายนางเอกก็ได้รู้ว่าจริงๆแล้วคือคุณชายเว่ยอะชอบนะคะชอบจวงอี้ซานมากกว่าเพราะว่าชาติที่แล้วนางเอกของเราเนี่ยตกลงไปนะคะในแผนของยายแม่เลี้ยงอนุโจจนกระทั่งชื่อเสียงเฉาโฉไปหมดแล้วอ่ะในเมืองหลวงแทบจะไม่มีไม่มีใครที่อยากจะแต่งงานกับนางเอกของพวกเราหรอกคือเป็นเหมือนกับตัวตลกของเมืองหลวงเลยนะคะแต่ว่าเรื่องมันก็ไม่เป็นอย่างนั้น <laughs> ในในเวอร์ชั่นละครมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเราก็จะตัดส่วนนั้นไปแล้วกันถ้าเพื่อนๆสนใจไปฟังความมันความสนุกกันได้ต่อแบบในเวอร์ชั่นคลาสสิกของนวนิยายต้นฉบับที่ช่องรำนำรักนักเขียนนะคะ Novel Lover ค่ะก็เล่าไว้จนจบบริบูรณ์เลยนะคะมี ไฮไลท์ของตอนพิเศษอะไรด้วยนะคะฟังแล้วสนุกดีเพื่อนๆค่ะได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะคะทีนี้ในเวอร์ชันละครจากตัวอย่างจากวิดีโอเนี่ยก็หมายความว่าทางด้านของจวงซื่อหยางนั้นน่ะคือถึงแม้ว่าจะไม่เต็มใจให้ลูกรักอย่างลูกสาวจวงอี้ซานคนนี้ไปแต่งงานแต่ก็ไม่กล้าที่จะขัดใจนะคะเชื้อพระวงศ์นั่นเองค่ะดังนั้นก็เลยนะคะให้แต่งออกไปแต่อนุโจเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าอุ้ยไม่ได้ไม่อยากจะแบบให้แต่งเลยเพราะรู้ถึงรู้ถึงกมลสันดานขององค์ชายคนนี้นั่นเองก็พยายามที่จะช่วยลูกสาวของนางอย่างลับๆนะคะก็ทำให้เหมือนกับมาเล่นงานหลัวตัวเองคือเล่นงานจางจางจวงซื่อหยางแหมเปลี่ยนเป็นแซ่จางให้อีกจวงซื่อหยางนะคะแต่ว่า วิธีการก็คือจากตัวอย่างเนี่ยก็คือ ทำให้จวงซื่อหยางนั้นเหมือนกับว่าผิดกฎของตระกูลจวงค่ะดังนั้นก็เลยทำให้ต้องถูกกักบริเวณอยู่ในบ้านนะคะทีนี้ต่อมาแล้วเนี่ยทางด้านของจวงอี้ซานพอแต่งออกไปแล้วก็เห็นได้ว่าแบบโอ้ทำไมตัวเองต้องทนทุกข์ทรมานขนาดนี้แล้วก็ตัดพ้อต่อว่าว่าตระกูลจวงอ่ะตระกูลบ้านเดิมของนางนั้นไม่ช่วยเหลือนางเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเลยนางก็เลยต้องสู้ค่ะแล้วก็เหมือนกับมันทนไม่ได้เนาะมันเจ็บหนักๆแล้วนางก็สู้สู้กลับนะคะซึ่งณจุดนี้ไม่รู้แค่ว่าองค์ชายคนนั้นเลือดออกไม่รู้ว่าจะตายหรือว่าจะแค่หัวแตกหรือว่าได้รับบาดเจ็บนะคะแต่ว่าเป็นอันว่าในในส่วนของในละครเนี่ยคืออีซานนั้นหนีออกมาได้แล้วก็ขี่ม้าออกมาแล้วก็รีบมาหาแม่ของนางทันทีเลยนะคะซึ่งณจุดนี้พวกเราพวกเราต้องต้องรอดูต่อไปเพราะว่าในเวอร์ชันละครไม่รู้เหมือนกันว่ารายละเอียดจะใส่ไปตรงไหนเราแค่รู้ในเวอร์ชันของนวนิยายต้นฉบับแบบแน่ๆเท่านั้นเองนะคะว่าเอ่อว่ามันคือจุดจบเป็นอย่างไรนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นในละครก็ตอนนี้รู้เท่านี้รู้ว่าโดนแต่งออกไปแล้วก็โดนทุบตีโดนทรมานโดนแบบเป็นของเล่นของไม่ใช่ไฮโซของเล่นของราชวงศ์อะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็เอ่อตอนหลังก็สู้สู้แล้วก็แบบทำร้ายแล้วก็รีบหนีออกมาก่อนแต่ไม่รู้จะหนีรอดไหมอะไรไหมนะคะทีนี้ในส่วนของในเวอร์ชันต้นฉบับนะคะจุดจบของยายคนนี้ชาติใหม่เนาะชาติใหม่ของนางเอกของพวกเรานะคะก็นางเอกนั้นก็จัดการแบบขัดขวางแผนทุกอย่างเลยแล้วก็มันจะมีเรื่องยาปลุกกำนนกำหนัดเยอะแยะไปหมดเลยเพื่อนๆซึ่งยายจวงอีซานนี่แหละก็โดนนะคะก็ไปบึดจ้ำบึดกับไอ้คุณชายตระกูลเว่ยนะคะแล้วคุณชายตระกูลเว่ยตอนแรกเอ๊ะตำแหน่งอนุดีไหมแต่ว่าต่อมาก็คือด้วยความจะประชดนางเอกของพวกเราก็เลยอะให้ตำแหน่งชายารองกันเลยทีเดียวค่ะก็ให้เข้าแต่งจวงอีซานแต่งเข้าตระกูลเว่ยนะคะทีนี้เนี่ยจุดจบในส่วนของนิวนิยายต้นฉบับเนี่ยจวงอีซานก็ไม่ได้ตายนะเพื่อนๆไม่ได้พูดถึงว่าตายแต่พูดถึงว่าใช้ชีวิตอย่าง อย่างไม่สามารถลืมตาอ้าปากได้ในจวนตระกูลเว่ยนะคะ คือคือแบบได้รับการดูถูกเหยียดหยาม แล้วก็โดนแบบว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็เหมือนกับว่าไปอยู่ห้องเก็บฟงเก็บฟืนอะไรแบบนั้นน่ะ ก็คือเป็นลักษณะของการมีชีวิตอยู่แบบไม่มีความสุข แล้วก็ได้รับความทุกข์ทรมานนั่นเอง ซึ่งจริงแล้วดีนะ เป็นการแบบ <laughs> เป็นการแบบคนที่เคยเป็นคุณหนูแบบเลิศๆมาก่อนเนาะ เคยเคยเลิศเคยมีความเขาเรียกว่าอะไรสะดวกสบายทุกอย่างแล้วต้องไปใช้ชีวิตแบบทนลำบากไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยจนตายอ่ะมันเป็นอะไรที่ที่แย่กว่าการที่ตายไปเลยทันทีซะอีกนะคะ ในนิยายจีนมันก็จะทรงเดียวกัน ถ้าเป็นเรื่องของการแก้แค้นแบบย้อนเวลาก็ทรงนี้นะคะ แต่ยังไม่มีเรื่องไหนที่แบบจะเด็ดเผ็ดซวงเท่ากับเรื่องผลาญเลยเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นท่านใดที่เข้าสู่วงการนะคะ นวนิยายจีนเนี่ยควรควรจะอ่านเรื่องผลาญนะคะ เรื่องนี้แนะนำเลยนะคะ recommend มีมีสิบนะคะ ให้ร้อยเลยเพื่อนๆ ต้องต้องอ่านเล่มนี้นะคะ มันจะเป็นเอ่อต้องอ่านเรื่องนี้มันมีห้าเล่มนะ สนุกมากเลยนะคะ ก็แต่ว่าคงจะไม่มีใครกล้าสร้างอ่ะเพื่อนๆ อืม มันค่อนข้าง dark ค่อนข้างโหดนะ แต่ว่าบอกเลยว่าสนุกมาก แล้วก็หวานว่าเป็นตัวตั้งต้นเช่นเดียวกัน เพราะหลังจากนั้นในยุคต่อมานะคะ ของนวนิยายจีนที่เป็นแนวของการแก้แค้นเนี่ย ก็จะต้องมีบทที่เป็น step step เนี่ย เป็นเงาเงาอ่ะของเรื่องผลาญมา <laughs> ซึ่งณจุดนี้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ อ่านได้หมดนะคะ แล้วก็ชอบมากๆด้วยค่ะ เอาละค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะ แล้วก็อยากให้หวานทำคอนเทนต์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นคอนเทนต์เรื่องอะไรนะคะ ตัวละครตัวไหนก็สามารถที่จะเขียนในช่องคอมเมนต์มาแนะนำได้นะคะ ตอนนี้ก็มีแซวกันใหญ่เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยพระเอกก็คือไฉจิ้งใช่ไหม นางเอกก็คือจวงอี้ซาน ส่วนพระรองนั้นนะคะ พระรองก็คือฟู่อินซี <laughs> เออซึ่งเรื่องนี้คือนางเอกอ่ะได้แต่งงานกับพระรองอะไรประมาณนี้ก็แซวกันใหญ่เลยนะคะ แหมพวกเราก็สนุกสนุกไปนั่นแหละเนาะ เพราะว่าไฉจิ้งนั้นเป็นผู้หญิงในเรื่องนี้ที่เท่มากเลย ชอบแต่งตัวเป็นผู้ชายนะคะ เพราะว่านางเป็นแบบจอมยุทธเป็นนักฆ่าอะไรแบบนี้ค่ะ เอาละค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ